ชื่ออะไรบอ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ
ทำไมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเอาพูด ชื่ออะไรนะ
หืม
ชื่อพอง
ชื่อบอ
ชื่ออะไร
พองพอง
พอง
เออ
พองบ้านอยู่ใส่
นี่ไงบ้าน
อ๋อบ้านอยู่นี่อ๋อ
ปลูกใหม่เออ
อ๋อนี่เหรอบ้านนี่เหรอ
เออ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ผมอะครับผม เหมือนตึ๊บเลย
ไม่มีชื่อ
โอ้บรรยากาศดีจริง
นี่เหรอบ้านนี่เหรอนี่เหรอ
อืมไม่
อ๋อ
นี่ไงพ่อแม่ไผ่เนี่ย
เอาลูกพี่จับกล้องมาหน่อยวิดีโออยู่ หันมานี่
อ้าว
ตามชื่อดิ
ชื่ออะไรครับ
มงจิน
ผมสุดเลย
มงจินสู้ๆ
นี่ครับ
นี่
อีกหลังหนึ่งที่บุกรุกป่า
เอาต้นโน้นครับ
นี่ครับคนนี้ครับ
อยากได้ต้นโน้นครับ
โอ้ต้นนี้สวยครับ
เล็งไว้โอ้นี่ฝนมาก่อน
ไม่แน่
กดแดงๆ
หืม
แดงๆที่ปุ่มมือ
อืม
ทางแดงนั้นกดสั่น